ราคาดีแล้ว รู้ไหมว่าจัดไฟแนนซ์รอบแล้ว ผมขาย นะ
งานจบเลย
ผมขาย
ค่าโอนเองพรม
นะเต็มแล้ว
พรมยางก็ไม่มีนะเนี่ย
ผมขึ้นไป ผมบอกให้ผมขึ้น พวกพี่ยังซื้อเลย เอาง่ายๆผมอ่านใจพี่ออกแต่ว่าผมลดให้เป็นน้ำใจไงอ่ะได้เท่าไหร่อ่ะ
ประกันอีกด้วยนะ อ่ะให้ผมพูดเลยใช่ไหมให้ผมพูดเลยใช่ไหมอ่ะไม่เอาประกันจบเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหติดแล้ว
ไปด้วย แต่ราคาศูนย์มันลดไปสองแสนเนี่ย
ไม่มีอะ
ไม่ที่ศูนย์ปล่อยร้อยคันใช่
ราคาโปรโมชั่นมีแค่ร้อยคัน
อืม
ผมรู้รายละเอียดหมด
ชอบไหม ต้องหาคุณพ่อคุณพ่อใช้ซื้อให้คุณพ่อ
ซื้อคุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อชอบไหมครับ
จริงๆมันก็นิดเดียว ราคาเท่าไหร่ราคาก็โดดไป อันนี้มัน ค่อนข้างดีทุกอย่างแล้วแต่เอาไงชอบไหมถ้าชอบจะได้คุยให้จบได้เท่าไหร่ น้อยไปนะประกันก็ไม่มีนะ
อ่ะพี่จะเอาอะไรถ้าเอาประกันแถมให้ทุกอย่างเลยแต่ว่า โอเคไหม
อ่าไม่คุ้มน้อยไป ลงกว่านั้นอีกหน่อยสิ
อ่ะได้เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะให้ผมพูดเลยใช่ไหมอ่ะไม่เอาประกันจบเลย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหตื่นเต้นเลยว่ะเท่มากเลยอะคำพูดอย่างหล่อเลย
กันผมไม่เอา พี่อยู่ได้ผมว่าโอเค happy
สะดุ้งเลยเต่ามาทีโอ้โห
ได้อยู่แล้ว รู้รู้กันอยู่ คือพี่ก็มีกำไรผมก็ happy ผมซื้อแพงกว่าคนอื่นนิดนึงซื้อประกันเองไม่เป็นไรแต่อันนี้ก็คือ warranty อะไรศูนย์มีหมดปกติมันอยู่แล้วถูกไหม
warranty มันมีพร้อมอยู่แล้วใช่มันรับประกันอยู่แล้วของฮุนไดขับไปที่ศูนย์ฮุนไดได้เลย
มีพร้อมกับ option ทุกอย่างอยู่แล้ว จบปิดปิดดีเลยเดี๋ยววางมัดจำ
ขออีกสักสองหมื่นแล้วกัน
เชื่อผมเถอะให้สองหมื่นเดี๋ยวพี่ให้ประกันผมแล้วกันอย่างนั้น ผมให้พี่ผมขอ option ปกติ
ทำไมต่อกันโหดขนาดนี้เนี่ย
ขอ option ปกติพร้อมประกัน
โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์เลยอ่ะดูดิแฮมเบอร์เกอร์เลยอ่ะผมจะทำไงวะเนี่ย
ถ้าถ้าไม่ชอบหยิบไม่เอาหรอก
ผมก็รู้ว่าพี่ชอบแหละเพราะมันมีแค่คันเดียวตอนนี้
เป็นคนไม่เรื่องมากดูปุ๊บเอาคือไม่มาดูแบบเอ้ยขอไปดูรถสิบคันยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ผมไม่เอาขอเนี่ยถ้าได้ก็เอาเลยคนอื่นเขาซื้อถูกกว่าผมด้วยนะ ผมไม่เอาประกันเดี๋ยวไปหาเอง
ขออีกสักสองหมื่นแล้วกัน
ถ้า พี่ให้ประกันผมจบ
โอ้โหมันก็เท่ากันนะ
แค่นั้นเอง
มันก็เท่ากันอ่ะ
ก็เท่าเท่ากันเนี่ยก็ดีแล้วพี่ลองคิดอะผมเปิดให้ละ
อ่ะงั้นราคาไม่รวมโอนนะโอนต่างหาก
ถ้าโอนอีกประมาณเท่าไหร่
โอนมันอย่างมากก็หมื่นกว่าบาทอ่ะ
ไม่คนละครึ่งไปละ
เต็มแล้วพี่ไม่ได้แล้ว
ยังไงพี่ก็เต็มอยู่แล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้วงั้นก็ต้อง ค่าโอนมันไม่กี่ตังค์อ่ะมันลบไม่ได้ไม่ได้
แล้ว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 ซื้อสดรถอีกป่ะ
ฮะ
ซื้อสดรถอีก
เนี่ยแหละราคาเงินสดเนี่ยแหละนี่รอจับไฟแนนซ์รอบสองรอบสามแล้วเนี่ย
นี่จัดไป เหรอไม่อันนี้จัดไฟแนนซ์ก็คือเป็นป้ายแดงดอกเบี้ย rate มันเท่าไหร่ตอนนี้
ใช่เหลป้ายแดง ต้น
อยู่ที่แบงค์ใช่ไหม
ใช่
คนละครึ่งไม่ได้
เต็มแล้วพี่ เต็มแล้วพี่ก็รู้อยู่รถมันไม่มีสุดแล้วนั่นน่ะ
นะ น่าน่าจะโอนคนละครึ่ง
โอนเต็มไม่กี่บาทเองโห
ไม่กี่บาท ก็น่าจะลดไปประมาณแล้วแล้วนี่พรมเพิ่มรถนี่มีให้ป่ะหรือว่า มีอะไรพรมเพิ่มรถมีอะไรให้อีกไหม เพราะว่าพรมยาง
ไม่มีอะไรให้ทั้งสิ้นครับ
พรมยางไม่มีเลย
ไม่มีอะไรให้ทั้งสิ้นเดี๋ยวจะไม่ให้ส่วนลดแล้วด้วย
อย่างไงค่าโอนก็ต้องน่าจะ
เดี๋ยวจะไม่ให้ส่วนลดพี่แล้วด้วย
แล้วผมผมจะไปหาพรมยางที่ไหนเนี่ย
เป็นศูนย์ศูนย์จริงๆ
ไอ้ก๊อฟไปช่วยพี่หน่อยดิโอ้โห
ไม่ใช่ศูนย์นี่เขาให้
ไม่แล้วจะ
option อีกเยอะแยะเลย
ศูนย์มันไม่มีรถแล้วเฮียมันเลิกผลิตแล้วแล้วคันนี้สภาพอย่างนี้มันไม่มีในประเทศแล้วจะขึ้นราคาแล้วเนี่ย
ผลิตไปทำไมเนี่ย
ผมไม่ตอบก็ดีแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงล่ะยังไงล่ะผมรู้เลยดูโง่เฮงแต่ละคนแล้วเนี่ยโหสุดๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเจอต่างชาติที่ไรโหต่อแสบๆกันทั้งนั้นเลย
จบไหม คนไทยนะคนไทยนะ
คนไทยเหรอ
คนไทย
คนไทยเชื้อสายอินเดีย
เกิดเมืองไทย
ผมเจออินเดียทีไรนี่โอ้โหโหดๆกันทั้งนั้นอะราคาดีแล้วรู้ไหมว่าจัดไฟแนนซ์รอบแล้วผมขาย นะ ผมขาย
ค่าโอนเองพรม
นะเต็มแล้ว
พรมยางก็ไม่มีนะเนี่ย
ผมขึ้นไป ผมบอกให้ผมขึ้น พวกพี่ยังซื้อเลยเอาง่ายๆผมอ่านใจพี่ออกแต่ว่าผมลดให้เป็นน้ำใจไงเดี๋ยวผมโทรถามคุณพ่อนะว่ายังไงถ้าเขาไม่ปล่อยก็คือจบเลยนะถ้าผมโทรถามคุณพ่อแล้วอะเพราะว่ารอบแรกเขา
ประกันอีกด้วยนะ ได้นะ
แล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคือเขาซื้อราคาเต็มแต่รอบนี้มาตอบไม่รู้เขาจะยอมไหมนะ
ถ้ามันใช่ก็ค่อยถ้าไม่ใช่ค่อยว่า
ฮัลโหลครับป้าเขาต่อ ค่าโอนต่างหากตอนนี้ Hyundai Creta จบสดใช่ไหมพี่
สดไหมหรือยังไง
เพราะว่าเมื่อกี้บอกราคาสดจบสด ค่าโอนต่างหากพร้อมจดเลยไหมป้าเขาถามว่าพร้อมจบเลยไหมหรือมาต่อเล่นๆ
ไม่รีบวางเงินวันนี้เลยจะให้วางเท่าไหร่บอกมาเลย
เขาบอกวางเงินวันนี้เลยให้กำไรเหลืออยู่ แล้วค่าโอนต่างหากค่าโอนพี่เขาออกเองป้าโอเคนะอ่ะโอเคได้ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
โหโหดมากเลยอ่ะห้าพันยังเอาผมเลยอ่ะนะก๊อฟเชิญ
เอาเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ต่อโหดมากเลยนะ
ชาวอินเดียอลาดินนี่แบบสุดยอดคือน้ำลายน้ำลายแห้งอ่ะอยากได้ good car ต้องมาซื้อกู๊ดแมน